มาเดินเล่นเซ็นทรัลลาดพร้าว เมื่อ ลูกชายอยากกิน ข้าวนอกบ้านเราก็เลยต้องมากัน กำลังเดินไปกินข้าวกัน ซูซูกิ <laughs> ซูซูกิ อยากกินข้าวนอกบ้านอยากกินปิ้งย่าง นี่ขนมร้านนี้อร่อย ขนมปังร้านนี้อร่อย มาทีไรต้องซื้อมันเป็นขนมปังของอะไรฮ่องกง ขนมปังของฮ่องกง เฮ้ยแต่ยังไม่มีคนรอเยอะ ไม่มีคนรอเยอะ นี่ไงเราจะมากิน พ่อบอกว่าให้เอาโปร799อ่ะ
ดูโปรโมชั่นได้ครับ วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นตัว silver กับ rose gold ถ้า rose gold นี้อยู่คนละ888 บาทครับผมครับ อ๋อ 888ครับผมครับ
อ๋อ
แล้วตัวนี้ลงมาหมดเลยครับ
มัน
จะเป็น silver 444ครับผมครับจัดโปรโมชั่น
พ่อเขาจะเอา799
พ่อบอก silver
เหรอ
พอเขาลงมาบอก
ครับผม
silver
เขาบอกว่าเอาโปร799
ถ้าเป็น
เขาบอกเมื่อกี้ silver
เหรอ เอาไงแง
ครับผมลูกค้าดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น silver ก็จะเป็นพวกแซลมอนย่างกุ้งย่างปลาหมึกย่าง
ไม่มีเนื้อ
มีเนื้อผมครับครับผมแต่ว่าจะไม่มีพวกปลาดิบพวกแซลมอนดองพวกกุ้งแม่น้ำอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
แล้วอันนี้มันเจ็ดอันนี้มันลดมันมีโปรลดอีกไหมคะ
ไออันเนี้ยเป็นทานได้2 ชั่วโมง จะไม่มีโปรครับผม แต่ว่าถ้าตัวนี้จะมีโปรลดราคาเหลือ 888 บาท
อ๋อ
ปกติหัวละ1,043 บาทรวมน้ำแต่วันนี้รวมน้ำรวมทุกอย่างแล้วคนละ 888 บาท ครับผม888 83 ตัว
เอาพ่อเอาไหน
ได้ครับผม แล้วดูได้นะครับ
เดี๋ยวให้เขาเลือกก่อน
ได้ครับผม ดูก่อนได้ครับตอนนี้ ก็ยังมีเนื้อออสเตรเลียอยู่นะ ใช่ครับผมมีเนื้อถ้า silver มีเนื้ออยู่ครับผม
อันนี้เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือ 43 ตัว 444 ถ้ารถปู 888 silver 3ที่
เหลือ 444
silver 3ที่ได้เลยครับ ราคาเดียว
ได้โต๊ะแล้วเป็นเตาหลุมน้ำ refill น้ำก็จะเป็นน้ำ refill นะเติมได้ของเราเอาน้ำโค้ก แล้ว เราจะสั่ง ในการสแกนไลน์นะนี่สั่งพ่อกับลูก บรรยากาศในร้านเนาะ
แม่สั่งไหม
สั่งเลยลูกสั่งเผื่อแม่ไปเลย
แม่ครับแม่
ไม่ได้สั่งแม่ถ่ายคลิปอยู่ ให้ลูกให้พ่อกับลูกสั่งเลย บรรยากาศในร้านเรา ก็จะมีเตาอันนี้ของเราเตาแบบหลุมก็จะมีเตาแบบ อันนี้คือข้าวผัดกระเทียมหรือข้าวผัดแซลมอน อันนี้น่าจะเป็นข้าวผัดแซลมอนนะ อันนี้เป็นน้ำซุป น้ำซุปสาหร่าย อันนี้เป็นเนยนะจ๊ะ เป็นเนย อันนี้เป็น ยำสาหร่าย อันนี้อะไรน้ำจิ้มอะไรอ่ะ แดงๆอ่ะ ข้าวโพด
พ่อยืมนี้ก่อนนะพ่อสั่งอะไรอยู่
ข้าวโพด อ๋อ อันนี้ของเมนูของลูกมาก่อนเหรอ อ๋อ เนยเอาย่างอย่างนี้เลยใช่ไหม เตาแบบนี้ก็ดีนะ ไม่ต้องเตาแบบ เตาหลุม อร่อยไหมพ่อ พอกินได้ โอ้โห แค่แบบนี้พอกินได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ ย่างหอม อาหารเริ่มมาแล้วเป็นปลาแซลมอน กุ้ง เนื้อก็เริ่มมาแล้ว เยอะแยะเลยลูกเอ้ยดูการนี้ อิตาลี อันนี้คือพิซซ่า อร่อยไหมชีส ชิมพิซซ่าหรือยัง เดี๋ยวแม่ขอชิม อยากกินปลาหมึกย่างสมใจอยากแล้วเนี่ยปลาหมึกย่าง เป็นแป้งราดด้วยชีสใช่ไหม มันต้อง อร่อยไหม หนึบหนับหนึบหนับอย่างนี้เหรอ อ๋อ เป็นก้อนแป้งนะเนี่ย นึกว่า อะไร